ยัดเข้าไปอ่ะ ยัดเข้าไปกดมายัดเข้าไปอ่ะ แล้วกูยัดกูยัดเข้าไป นี่กูได้อ่ะ อืม โอ้ย นี่ใส่เข้าไปด้วย ว้า ไม่ไม่ เออเออ เออ นี่นี่ นี่นะวาง อุ้ย ยัดเข้าไป ปลาแดกไปด้วย นี่เยี่ยมเว้ย เยี่ยม วี ก็ตัดนี้เหรอ ตัดนี้ ก็ตัดนี้ก็ตัดนี้ มันจะใส่นี้เลย ตัดเข้าไปเลย ปิด มันก็จะลืมออกมา ก็คือ เขาปิด นี่ อะไรไม่รู้นะเอ้ย ไอ้เรียกว่าอะไรเนี่ย เรียกว่าอะไรเนี่ยอือเอาตาโค้เข้าไปด้วยอือ นั่นมันลบล่ากัน อีกคนนึงก็ยืนนั้น ไอ้ติดไฟแล้ว งิว นี่เดียวนี่ ยัดนี่ใส่ข้างในไหม หัวมันก็ติดเลย นะ มันก็ยัดเข้าไปแม่งโอ๊ย โอ๊ย ไม่ โอ๊ย มันก็ต้องไปทอด โอ๊ย โอ๊ยก็ไปขาดโอ๊ย กินมา จริงมึกโอ้ยกูจะเสิร์ฟเลย กูไม่เสิร์ฟละ โอ้โห อะไรไม่รู้ โอ้ เต็มนักเก็ตอีกแล้วเนี่ย ต้องการเป็นนักเก็ตอะไรเนี่ย เฮ้ยไอ้บ้า ตัวเปล่า จริงสร้างไม่ได้โอ้โห โอ้ย ไปที่อื่นแล้ว ไปที่อื่นแล้ว ทำทำหา อันนี้เลย อันนี้เลย เอาเข้าไปดีเลย โด เอาเข้าไปดีเลยเอออย่างนี้แหละว้าย ไม่เกี่ยวกันนะ แป้งทอด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปวดเหลือเกินโอ๊ย ขอขอติดขอติดฉันด้วยไม่เอเรียกมาด้วย เออ อะไรวะ เอ้ย มึงอ่านนี่เลยแม่ย้อย เอาอะไรมาเสิร์ฟดี เออเอาน้ำมาเสิร์ฟเลย จะเอาตัวอะไรมาเสิร์ฟไม่เสิร์ฟ เอาอะไรมาเสิร์ฟ โคตร ก็หา จิ จิจิจินี่นี่นี่ นี่ จริง โอ้ย โอ้ย โอ้ยไอ้เบ้ เฮ้ย ตัวกูทำไมวะ ตรงนี้ โอ้ย